แล้วกลับมาทำมาหากินแบบปกตินะเพราะเรายินดีจะสนับสนุนนะคะ
ฮะ
คือเขายังทำมาหากินได้ปกติอยู่ใช่ไหมฮะ
เอามีสิฮะ
คือเข้าใจแหละว่าเขามีธุรกิจร่ำรวย แต่ว่าดูจากพฤติกรรมของเขาเนี่ยสงสัยว่าเขาบริหารธุรกิจยังไง
พี่บอลเอางี้เรามองโลกในแง่ดี หลายคนบวชมาแล้วผ้าเหลืองเปลี่ยนคนให้ใจเย็นขึ้น
ถูกต้อง
นะ
ถูก
เราเชื่อแบบนั้น
ก็ โมทนาสาธุด้วยก็แล้วกัน
ฮะเหลืองเหมือนกันนะฮะนี่เห็นตู่ลุงตู่นี่ก็สีเหลืองๆเหมือนกัน พักครู่เดียวช่วงหน้าน้ำตาคลอรอส่งลุงตู่อยู่ในตำแหน่งเนี่ยยาวนาน 9 ปีกว่านะ แล้วเมื่อวานนี้เหมือนมีสัญญาณคล้ายๆกับว่าปิดตำนาน 3 ปอไปพร้อมๆกันเลยครับ
21 ตุลาคมนี้ มาร้องเพลงที่คุณตกหลุมรักไปด้วยกัน เปิดขายบัตรแล้ววันนี้ thaiticketmajor.com
ดอกไม้ประตูแจกันดิน
จะเตรียม present หรือจะเลือกพัก ถ้ามีเรื่องให้ต้องคิด พัก ให้คุณได้เคลียร์ความคิด คิดจะดื่มน้ำ ดื่มคริสตัล
เพื่อนที่คอยช่วยบรรเทา ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นลาเวนเดอร์ เพื่อนที่พร้อมไปไหนไปกัน ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นเลมอน เพื่อนคู่ตัวยาดมคู่ใจ ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นลาเวนเดอร์และกลิ่นเลมอน
เธอลองตามฟ้าไทยดูไหม ให้ได้รสลงตัวถูกใจ ที่เค็มไม่โดด อร่อยได้ง่าย เปิดใจลองใช้ฟ้าไทยไม่เค็มโดด
อยากทำสิ่งที่รักต้องใส่ใจตัวเอง และเสริมด้วย Ensure Go แบรนด์ยอดขายอันดับหนึ่งที่มี HMB พร้อมโปรตีนคุณภาพดี และสารอาหารที่หลากหลาย ที่มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกัน Ensure Go แบรนด์ยอดขายอันดับหนึ่ง
ปัญหาผมขาดร่วง ลืมไปได้เลย ช่วยจัดการด้วย ใหม่ Dove Micellar Vitamin Booster Boost ด้วยวิตามินสูตรเข้มข้นผสานใน micellar ช่วยบำรุงตั้งแต่โคนจรดปลาย Boost ผมดูแข็งแรง ช่วยลดขาดร่วง ช่วยลดเปราะขาด Dove Micellar วิตามิน
กาแฟสำเร็จรูปเขาช่อง จากเมล็ดกาแฟไทยคุณภาพ ผ่านกระบวนการ Aroma Recovery ตามแบบฉบับเขาช่อง เขาช่องรสแท้กาแฟไทย ความภูมิใจที่เป็นหนึ่งเดียวกัน ขอแนะนำสูตรเอสเปรสโซ่ roast สายเข้มต้องลองนะคะ
มาเล่นซ่อนหากัน อยู่ไหนนะ หาไม่เจออะโอ๊ะป่วยอีกแล้ว พรุ่งนี้จะได้ไปโรงเรียนไหมนะ
ทุกวันของการเรียนสำคัญ อย่าปล่อยให้ลูกต้องขาดเรียน ดูแลสุขอนามัยในบ้าน ด้วยเดตตอลใช้เดตตอลตรงนี้ ใช้เดตตอลตรงนั้น เพื่อช่วยฆ่าเชื้อบนพื้นผิว สุขอนามัยดีช่วยลดวันเจ็บป่วย เดตตอล
ใช้เทพไทยมาหลายปี พูดได้เต็มปากเลยค่ะ ว่าเทพไทยช่วยดูแลสุขภาพเหงือกและป้องกันฟันผุได้ดี ช่วยลดคราบฟันและช่วยลดกลิ่นปากด้วยค่ะ ที่สำคัญใช้นิดเดียวปากสะอาดมาก
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
รักเดียวใจเดียว เทพไทยค่ะ
เพลงของบอยโกสิยพงษ์ที่คุณหลงรัก เสียงของทีชัยเดชที่คุณคิดถึง 21 ตุลาคมนี้มาร้องเพลงที่คุณตกหลุมรักไปด้วยกัน เปิดขายบัตรแล้ววันนี้ จองเลย รายละเอียดเพิ่มเติม thaiticketmajor.com
ต้นหญ้าอยู่ในสนาม
ทำผมทุกวันผมเลยเสียวนๆไป
แต่ย่าว่าไม่ เพราะย่าใช้แพนทีน สูตรผสานไมโครโฟวิตามิน ให้ผมเงาสวยมีน้ำหนัก ผมแพนทีน สวยได้ไม่หงอโชค
เมื่ออยู่ที่ทำงานลูกชายของผมทำงานหนักและเมื่อกลับบ้านเขาก็ดูแลครอบครัว เมื่อมีอาการชาจากปลายประสาทอักเสบ นิวโรเบียนมีวิตามิน B1 B6 และ B12 นิวโรเบียนโปรดอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมในเอกสารกำกับยา
ดาวนี่สำหรับตากในร่ม ตากผ้าในห้องปิดขนาดเนี้ยเตยจะได้กลิ่นเหม็นอับไหม
เหมือนกลิ่นแดดเลยอ่ะ นี่กลิ่นดอกอะไรอ่ะ
ไปดมใกล้ๆเซอร์ไพรส์ดาวนี่ 2 in 1 ช่วยขจัดกลิ่นอับหอมเหมือนตากแดด
สดชื่น
ดาวนี่
โซฟาของคุณอาจมีกลิ่นอับชื้นที่เกิดจากแบคทีเรีย
ใหม่สเปรย์ฉีดผ้าหอมดาวนี่แอนตี้แบคไม่ว่าจะฉีดบนโซฟาผ้าม่านหรือบนที่นอน
ใหม่สเปรย์ฉีดผ้าหอมดาวนี่แอนตี้แบค
SPL แบรนด์แรกและหนึ่งเดียวในปี 2023 ที่ได้รับการรับรองการเลี้ยงแบบไม่ใช้ยาปฏิชีวนะจาก NSF รวม 3 ผลิตภัณฑ์ทั้งหมู ไก่ ไข่
Head and Shoulders Apple Fresh ช่วยขจัดรังแคและให้ผมหอมสดชื่น มั่นใจ 100% Head and Shoulders
สูตรใหม่มาแล้ว Baby Love Day Night Pants ปรับสูตรเก่งขึ้น เพิ่มการซึมซับถึง 9 ชั่วโมง โดย Super Miracle Gel พร้อมขอบขาล็อก 2 ชั้น สูตรใหม่เก่งกว่าเดิม ป้องกันรั่วซึมดีกว่าเดิม เพิ่มคุณภาพคุ้มเกินราคา
ด้วยตะวันซองใหญ่ถึงจะม่วนสุดๆฉลองสอบเสร็จก็ม่วน ปาร์ตี้ไหนๆก็ม่วนขึ้นอีก เข้ากันกับทุกเมนูซองใหญ่จุใจตะวันกินกับอะไรก็อร่อย
สนับสนุนโดย ยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถ แก้ไข้ตัวร้อนผลิตจากสมุนไพร100%อ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้ แว็กซี่ ผลิตภัณฑ์ดูแลเครื่องหนัง เป็นที่นิยมแพร่หลาย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ไทยเบฟ อยู่กับคุณทุกช่วงเวลา ปวดเมื่อยหลังไหล่ น้ำมันยาตรามาวิน มาวิน มาวิน
จะรักชาติจนชีวิตเป็นผุยผง จะยอมตายหมายให้ เกียรติดำรง จะปิด ทองหลังองค์ พระปฏิมา
รักก็คือรัก รักด้วยหัวใจ รักด้วยสมอง รักด้วยปัญญา นั่นคือสิ่งที่เราทำให้โลกเราน่าอยู่ โลกเราสามัคคี วันนี้อันตรายมากมายที่เกิดขึ้นความขัดแย้งเกิดขึ้น เราจะต้องรักกัน ถ้าตราบใดที่คน60กว่าล้านรักกัน ประเทศไทยไปได้แน่ๆ
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา
7:04
เราจะทำอย่างซื่อตรง
ค่ะคุณผู้ชมเป็นเพลงที่ฟังแล้วนึกถึงหน้าใครไม่ออกเลย
ไม่ได้เลยฮะ
ไม่ได้เลยจริงๆเพราะว่าเขาเป็นเจ้าของทั้งบทเพลงเราจะทำตามสัญญาแล้วก็เป็นบุคคลที่เอาเพลงของคุณสันติมาเผยแพร่ในช่วงเมื่อ9 ปีที่แล้วเราอยากได้สันติเอาป้ายสันติลุนแผ่ไปเลย <laughs> ก็เป็นเพลงในทำนองแบบนี้นะคะเพลงปลุกใจให้พวกเรารักชาติและเราก็อยู่กับลุงตู่มายาวนานถึง9
อืม
ปีคุณจำได้บ่อยนับย้อนไป9 ปีครั้งที่แล้วอ่ะ
จำได้
จำได้อยู่แล้วไหม
โอ้เด็กคนนึงถ้าตั้งแต่เกิดนี่คือตอนนี้ก็
โต
ป.5 ป.6 แล้วไหม
จำได้เลย
นะก็โตแล้วนะคะคุณผู้ชมที่อยู่กับลุงตู่มาถึงวาระไม่ว่าอะไรก็ตามบนโลกใบนี้ค่ะถึงวาระถึงเวลาก็ต้องไปแล้วครั้งนี้ลุงตู่ลงจากเก้าอี้นายกอย่างสง่างามด้วยวาระที่ครบแล้วมีนายกรัฐมนตรีคนใหม่เรียบร้อยแล้วค่ะ ฤกษ์งามยามดีเมื่อวานนี้ท้องฟ้าแจ่มใส 9:09 น.นะคะลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเดินทางเข้าทำเนียบเป็นวันสุดท้าย